ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินแบบเสนอข้อมูลเพื่อขอรับรางวัล ครูดีศรีบางละมุง ประเภทครูผู้สอน กลุ่มโรงเรียนอำเภอบางละมุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ผู้เข้ารับการประเมิน นายสามารถอุดม ตำแหน่งครูชำนาญการคศสอง โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ประวัติส่วนตัว นายสามารถอุดม ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า กลุ่มโรงเรียนบางละมุงสอง เกิดวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บรรจุเข้ารับราชการวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณสมบัติทั่วไป หนึ่ง ปฏิบัติงานเป็นครูผู้สอนในอำเภอบางละมุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม นายสามารถอุดม ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน ณ โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งได้ปฏิบัติงานเป็นครูผู้สอนในอำเภอบางละมุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม รวมระยะเวลา สิบแปด ปี เก้า เดือน สอง ประสบการณ์ในการเป็นครูผู้สอน นายสามารถอุดม ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่สายผู้สอนจนถึงณปัจจุบัน ประสบการณ์ในการเป็นครูผู้สอน รวมระยะเวลาเป็นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปี ห้า เดือน ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ หนึ่ง ความรู้ความสามารถในการประกอบวิชาชีพครู นายสามารถเป็นผู้ที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติงาน มีความรู้ในหลักการสอนและวิธีการสอน เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนไปสู่แนวทางอันพึงประสงค์ได้ และมีความรู้ในหลักการและแนวการจัดการเรียนการสอน ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ สอง ความรู้ในการใช้ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนการสอน สองจุดหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจในการใช้อินเทอร์เน็ต สองจุดสอง มีความรู้ในการใช้สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนประเภทต่างๆ สองจุดสาม ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง โดยใช้สื่อ ไอ ซี ที เช่น การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต การเรียนรู้ผ่าน ดี แอล ที วี การเข้ารับการอบรมการใช้สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน และการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สาม การจัดการเรียนการสอน สามจุดหนึ่ง มีแผนการจัดการเรียนรู้ครบถ้วนและสมบูรณ์ สามจุดสอง สอนโดยวิธีการหลากหลาย มีสื่อนวัตกรรมเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เป็นแบบอย่างและสามารถเผยแพร่ได้ สามจุดสาม มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง สี่ การวิจัยในชั้นเรียน นายสามารถอุดม มีความรู้ความสามารถในการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน ตัวอย่างเช่น การแก้ปัญหาการเขียนคำภาษาไทยไม่ถูกต้อง โดยใช้แบบฝึกหัด ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ห้า การเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ห้าจุดหนึ่ง นายสามารถอุดม เข้ารับการอบรมประชุม สัมมนาที่สถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษาอื่นจัดขึ้น ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองตามความจำเป็นในระบบออนไลน์ และนำความรู้ใหม่มาใช้ในการปฏิบัติงานสอน ตัวอย่างเช่น การศึกษาผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี การจัดการเรียนการสอนทางไกล โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ยุคปกติแบบใหม่ ชีวิตวิถีใหม่และความฉลาดทางดิจิทัล อบรมเชิงปฏิบัติการ หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ห้าจุดสอง ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองตามความจำเป็นและในระบบออนไลน์ ห้าจุดสาม นำความรู้ใหม่มาใช้ในการปฏิบัติงานสอน ตัวอย่างเช่น การจัดเนื้อหาที่สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ และส่งเสริมบรรยากาศภายในห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หก การจัดทำสื่อนวัตกรรมและการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ มีการจัดทำสื่อ พัฒนา และเลือกใช้สื่อที่ดีและมีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับความแตกต่างของผู้เรียน โดยจัดให้มีแหล่งการเรียนรู้ และพัฒนาสื่อการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ และศักยภาพของผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีการใช้แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน วัด ชุมชน ทัศนศึกษานอกสถานที่ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในรายวิชาที่สอน การจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดแปด สอง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผลการทดสอบวัดความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ ความสามารถด้านภาษาไทย รวมความสามารถสองด้าน คิดเป็นคะแนนเฉลี่ย ร้อยละ สามสิบสี่จุดหกสี่ สาม ผลที่เกิดกับตนเอง ครูผู้สอน การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ผลงานคัดลายมือ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมต้านการทุจริต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม เข้าร่วมการประกวดแข่งขันถอดบทเรียน ครูผู้สอน สี่ ผลงานที่ได้รับการยกย่องชมเชย รางวัลครูดีของแผ่นดิน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า ผลงานที่แสดงถึงการยอมรับโดยทั่วไป หนึ่ง หัวหน้าฝ่ายงานการเงิน โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า สอง ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า สาม คณะกรรมการการประเมินผลควบคุมภายใน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า สี่ คณะกรรมการการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า ห้า เจ้าหน้าที่จ่ายเงินเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า หก คณะกรรมการการจัดทำแผนนิเทศภายใน โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า เจ็ด คณะกรรมการการดำเนินงาน พัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยตามนโยบาย เดินหน้าและพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า แปด คณะกรรมการการจัดทำแผน และสอนซ่อมเสริมให้อ่านออกเขียนได้ อ่านรู้เรื่อง สื่อสารได้ โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า เก้า คณะกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์การประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า ด้านที่สี่ ด้านผลความประพฤติและการเป็นแบบอย่างที่ดี หนึ่ง การอุทิศตนเพื่อส่วนรวม นายสามารถอุดม ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา มีการเสียสละเวลา อุทิศตนเพื่อส่วนรวม มีการเสียสละทรัพย์เสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม หนึ่งจุดหนึ่ง มีการเสียสละเวลา ไม่เคยลา หนึ่งจุดสอง มีการเสียสละทรัพย์ เช่น ร่วมทำบุญทำนุบำรุงศาสนา หนึ่งจุดสาม มีการเสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม เช่น จัดหาสิ่งของบริจาคให้นักเรียน จัดหาทุนสนับสนุนช่วยเหลือนักเรียนยากจน หนึ่งจุดสี่ ให้ความร่วมมือและเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน ตัวอย่างเช่น กิจกรรมแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพาะเห็ดนางฟ้า ดำเนินโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง หนึ่งจุดห้า ให้คำแนะนำปรึกษาด้วยความเต็มใจ สอง การมีระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย นายสามารถอุดม มีความมุ่งมั่นในการประกอบอาชีพครู แต่งกายถูกต้องตามความเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน เป็นผู้ประพฤติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการ และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย สองจุดหนึ่ง การแต่งกายถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะ สองจุดหนึ่ง เป็นผู้ตรงต่อเวลา ไม่เคยมาสาย สองจุดสอง เคารพเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาโดยชอบด้วยกฎหมาย สองจุดสาม เป็นผู้รักษาและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการ สองจุดสี่ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย สาม การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา นายสามารถอุดม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรักและเมตตากรุณาต่อศิษย์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และละเว้นต่อการประพฤติชั่ว และไม่ลุ่มหลงอบายมุข ซึ่งได้รับรางวัลดังนี้ สามจุดหนึ่ง ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน สามจุดสอง มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน ปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลาย สามจุดสาม ละเว้นต่อการประพฤติชั่วและไม่ลุ่มหลงอบายมุข สามจุดสี่ เคารพเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาโดยชอบด้วยกฎหมาย สามจุดห้า มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารี สามจุดหก มีคุณธรรมจริยธรรม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สี่ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นายสามารถอุดม พึงส่งเสริมสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติตามนโยบายของทางราชการและรัฐบาล เข้าร่วมศาสนกิจ และทำนุบำรุงศาสนา สี่จุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สี่จุดสอง ปฏิบัติตามนโยบายของทางราชการและรัฐบาล สี่จุดสาม เข้าร่วมศาสนกิจและทำนุบำรุงศาสนา สี่จุดสี่ มีความจงรักภักดีและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์เช่น ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีตามพระบรมราโชวาท สี่จุดห้า เข้าร่วมพิธีในโอกาสสำคัญอย่างสม่ำเสมอ ห้า มีความรักความศรัทธาในการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ นายสามารถอุดม ยึดนโยบายขององค์กร มีแผนการปฏิบัติงานชัดเจน และปฏิบัติงานตามแผน ศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะครู ทั่วราชอาณาจักร วันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ความว่า ครูจะต้องตั้งตัวในความดีอยู่ตลอดเวลา แม้จะเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ก็ต้องอดทน เพื่อพิสูจน์ว่าครูนี้เป็นที่เคารพสักการะได้